หมี่คลุก สูตรเข้มข้นกลมกล่อมสไตล์ Food Day เมนูยอดฮิต เครื่องน้อยทำง่ายมาทำกันเลย ผสมซอสคลุกเพิ่มความเปรี้ยวนัวด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำส้มสายชู น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายเพิ่มความหวานนัว ไม่ต้องกลัวไม่อร่อย ค่อยๆ ใส่น้ำปลาเพิ่มความเข้มข้น เปิดไฟกลางข้นอ่อนพร้อมคนให้เข้ากัน ส่วนผสมละลายเข้ากันดี ชิมรสเปรี้ยวหวานเค็มตามชอบ เคี่ยวต่อไปจนเดือด เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านด้วยพริกสามกษัตริย์ พริกป่น พริกแดง พริกเหลือง ทั้งเผ็ดทั้งหอมครบรสแน่นอน เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวาน เติมน้ำเพื่อให้เคี่ยวง่ายขึ้น ผัดซอสคลุกให้เข้มงวดกำลังดี ชิมรสอีกทีเพื่อให้ถูกปากเราที่สุด เตรียมเส้นหมี่อุ่นๆ ที่เราลวกสุกเด้งกำลังดี ใส่ซอสคลุกสูตรเข้มข้นลงไป ไม่ต้องรีบใส่เยอะ ค่อยๆ ใส่ค่อยๆ ปรุง กระเทียมเจียวหอมๆ บ้านไหนไม่กลัวอ้วน ใส่เยอะๆ หอมอร่อยคลุกง่าย หมี่คลุกสำคัญที่เส้น ผสมกับซอสปรุงที่กลมกล่อมเข้มข้น คลุกเบาๆให้ซอสทั่วถึงสีสันเท่ากัน สูตรนี้ไม่เน้นซีอิ๊วดำ สีสันก็จะประมาณนี้ คลุกเส้นเข้าที ถั่วงอกลวกกรอบกำลังดี คลุกต่อ ผสมจนเข้ากัน คลุกเคล้าแล้วก็ชิมรสปรุงแต่งกันตามชอบ หมี่คลุกสไตล์ Food Day พร้อมจัดเสิร์ฟ เส้นหนึบเด้ง ซอสแซ่บนัว เมนูประหยัดทำง่าย ทำขายก็มีกำไร คนกินพอใจเมื่อมีเครื่องเคียงแน่นๆ กินเคียงกันเพิ่มความอร่อย ลูกชิ้น กากหมูหรือหมูสามชั้นทอดแบบเรา เข้ากันสุดๆ โรยหน้าด้วยขึ้นช่าย เติมกระเทียมเจียวอีกสักนิด กินอิ่มกันแบบจุกๆ เย็นนี้อย่าลืมทำกันนะ